สิ่งที่ ดีๆอย่าไปหาความสุขจากสิ่งที่มันเป็นยาเสพติดมันไม่ถูกต้องไม่ยั่งยืนนะครับและต่อจากนี้ไปเรามีของมามอบมาแจกให้กับน้องๆซึ่ง ตุ๊กตาตัวเบ้อเริ่มเทิ่มนี้
เราจะมีการเล่นเกมกันอย่างเล็กน้อยก็คือว่าเราจะให้ตัวแทนแต่ละชั้นขึ้นมา2 คน ผลัดกันเตะบอลอัดหน้ากัน
โอ้โห
ถ้าใครล้มไปก่อนก็ถือว่าหมดสิทธิ์ได้ตุ๊กตาหมี
โอ้ อันนี้มันโรงเรียนหรือสถานบำบัดเนี่ย
ให้ง่ายๆได้ยังไง
อ่ะ
มันเป็นความพิเศษ
แต่วันนี้เรามีของมาเยอะแยะเลยมีสีด้วย
อุปกรณ์กีฬา
ครับ
มอบให้มีทั้งลูกวอลเลย์บอลลูกฟุตบอล
ลูกบาส
ลูกบาสเกตบอลนะครับ
ดินสอ
มีดินสอและที่สำคัญตุ๊กตาหมีเราแจกเลยไหม
ตุ๊กตาหมีแจกเลยไหม แจกเลย แจก
เอาอย่างนี้ ขอถามคำเดียว ใครรู้ คำขวัญของโรงเรียนนี้บ้าง
โอ้โห
ขึ้นมาเลยคนหนึ่งของโรงเรียนนี้นะคำขวัญของโรงเรียนนี้
มาเร็ว
น้องชื่ออะไรครับ
เด็กชายณัฐพัฒน์พงษ์เสือครับ
ก่อนจะตอบคำถามช่วยถอดสร้อยคอฝากที่พี่หนุ่มไว้ก่อน
โอ้โห
โอเคไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
เด็กแม่งเลยกับเราอีก <laughs> อ้าวใส่ไว้ลูก
คำถามถามว่า ขนม ที่เป็นยาเสพติดในเรื่องมือปราบพ่อลูกอ่อน มีชื่อว่าอะไร
มันขึ้นมาจะพูดคำขวัญโรงเรียน
ให้เอามา ทำ
เอาใหม่เอาใหม่เปลี่ยนคำถามคำถามคือ ยาเสพติดที่ซ่อนอยู่ในขนมในละครเรื่องมือปราบลูกอ่อน ชื่อว่าขนมอะไรใครตอบได้
งับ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  งับ
เอายอค่ะ
คนนี้ก่อนคนนี้ก่อน
สวิตหมูยอครับ
สวีทหมูยอ
เต้
อุตส่าห์กระซิบให้มันนะไม่เอาตอบสวีทหมูยออีก
เมื่อกี้
กระซิบ เอาคำนี้ก่อน อนุเขาขึ้นมาก่อน
พี่หนุ่มเป็นคนกระซิบเขา
ก็กระซิบไปแล้วก็พูดเนี้ยอีกที
สวิตหมูยออีกแล้วหนูได้ สวิตหมูยอด
กลายเป็นสวีทหมูโยดแล้วตอนนี้
สวิตบอ
เอ้า ไม่ใช่ดิคนนี้ตอบบ้าง เดี๋ยวอ่ะคนนี้รู้
สวีทบอปอค่ะ
คนนี้ครับ
สวีทบอปอ
ไม่สามารถ on air ได้เพราะน้องเขาตอบว่า
สวีโอ
น้องเขาไม่ได้พูดคำว่าสวีท เขาบอกว่า กวี โอปอ
สวีโอ
เอาเป็นว่าสามคนนี้ สองคนนี้ตอบไม่ชัดเจนคนนี้ชัดเจนที่สุดขออีกทีชื่อว่า
เด็กหญิงศิลปโส ใช่ มันคืออะไร
ชื่อขนมอะไร ขนมมาจากลูก
ขนมในเรื่อง ยาเสพติดอะยาเสพติด สัก เราสวีทบอปอค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ถูกต้อง รับตุ๊กตาหมีเลยคือคนนี้ ส่วนอีกสองคนเดี๋ยวเรารับรางวัลปลอบใจตรงนี้เอ้ามอบรางวัลปลอบใจก่อนให้คนละอันโจ๊กจีจ้าโอเคและรางวัลใหญ่ ให้ มอบมาให้พี่หนุ่มมอบให้เองให้กับอยู่ตรงกลางเลย
ชื่อเด็กหญิงศิลปศสุภาจันทร์ค่ะ
เอารับเลยค่ะนี่เอาไปเลย โอเคครับขอบคุณน้องๆสามท่านมากครับผม ครับ เดี๋ยวคุณครูพาไป